เรียกได้ว่าจบลงอย่างสวยงาม พร้อมสร้างความประทับใจและได้รับเสียงชื่นชมล้นหลามกับโชว์การแสดงสุดเซ็กซี่ขยี้ใจในคาบาเร่ชื่อดังของปารีสอย่าง Crazy Horse Paris ที่ลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่า แบล็คพิงค์ขึ้นเป็น headline ของโชว์ในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนที่ผ่านมาทำเอาแฟนคลับและเหล่าคนดังที่ได้เข้าไปรับชมออกมาโพสต์ความประทับใจและแอบบอกใบ้ว่าสาวลิซ่าทำการแสดงอย่างไรบ้างแน่นอนว่ามีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบกับการแสดงในครั้งนี้ หลายคนไม่ได้เข้าร่วมรับชมการแสดงแต่ออกมาวิจารณ์การแสดงว่าแต่งตัวโป๊เกินไปแต่งหน้าเข้มเกิน รวมถึงนักแสดงสาวชาวจีนสวีเจียวออกมาจวกหนักการแสดงนี้ เห็นผู้หญิงทำงานถูกทำให้เป็นวัตถุทางเพศ อ่านเพิ่มเติมคลิก ซึ่งในแต่ละวันที่ลิซ่าทำการแสดงที่ Crazy Horse Paris จะมีบลิงและลิลลี่มายืนให้กำลังใจลิซ่าที่ด้านหน้าอาคาร หลังจากลิซ่าแสดงโชว์เสร็จก็จะออกมาพบปะแฟนๆรับของขวัญพร้อมมอบลายเซ็นล่าสุดทำสาวลิซ่าน้ำตาคลอเลยทีเดียว เนื่องจากมีแฟนคลับคนหนึ่งที่มีชื่อบัญชีว่าลิซ่ามิเจมชูป้ายเขียนว่าไม่ต้องยืนในจุดที่ดีที่สุดแค่มีความสุขในจุดที่ยืนลิซ่าเก่งมากพร้อมระบุในโพสต์ของตนเองว่าลิซ่าขอบคุณขณะสบตา จากนั้นหยิบป้ายด้วยมือทั้งสองข้าง และใช้เวลาอ่านก่อนที่จะเซ็น เรียกได้ว่าเป็นการฮินใจในการทำงานหนักได้ดีจริงๆ มีแฟนๆคอย support ในสิ่งที่ทำ เท่านั้นไม่พอยังมีอีกเรื่องน่ายินดีที่อินสตาแกรมลาลาลาลิซ่าขีดล่างเอ็มของสาวลิซ่าทุบสถิติยอดผู้ติดตามทะลุ เก้าสิบแปด ล้านคนแล้ว